สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ ดับร้อยบนนะคะเทียบชนนะคะ5สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะดับร้อยบนของเรานะคะหลังจากที่แอดไม่ได้ลงนะคะเลขดับนะคะมาหลายงวดนะคะน่าจะประมาณ3งวดได้เนาะเรามาดูนะคะในงวดนี้นะคะ จะเป็นนะคะสูตรที่1กับสูตรที่2เนี่ยจะเป็นสูตรเก่า อันนี้นะคะจะเป็นสูตรเก่าส่วนสูตร3 4 5นี่นะคะจะเป็นสูตรใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ดับเกิน9ปีนะคะ สูตรที่1นะคะดับมาแล้ว251งวด สูตรเราใช้หลักแสน2ครั้ง10บน2ครั้งหน่วยบน3ครั้งหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่1 4ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2และบวกค่าครั้งที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ6บวก8เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก5เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก1นะคะเท่ากับ0ดับที่0นะคะ สูตรที่2นะคะดับมาแล้ว228งวด สูตรเราจะใช้ หลักหมื่น5ครั้งหน่วยบน2ครั้ง10ล่าง3ครั้งหน่วยล่าง หน่วยหน้าครั้งที่200ท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1และบวกค่าที่9 5บวก8เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก9นะคะเท่ากับ5นะคะดับที่5นะคะ อ๋อเนี่ยสูตรนี้เป็นสูตรเก่าด้วยค่ะ นี่นะคะแอนลงตั้งแต่งวดที่16เดือน2นะคะสูตรที่ยังผ่านอยู่ก็คือสูตรนี้ สูตรนี้นะคะแล้วก็สูตรนี้นะคะนี่คือสูตรเก่านะคะ เท่ากับว่าสูตรที่3นะคะก็เป็นสูตรเก่าด้วย ดับมาแล้วนะคะ243งวด เริ่มตั้งแต่ สูตรนะคะหลัก หมื่นหลักพัน2ครั้งร้อยบน10บนร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง10หน้าครั้งที่1 3ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่4 1บวก6เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก9 5บวก9เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก5เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก4นะคะเท่ากับ1ดับที่1นะคะสำหรับสูตรที่3เสร็จแล้วสูตรที่4เนี่ยจะเป็นสูตรใหม่นะคะดับมาแล้ว236งวด สูตรเราใช้หลักแสน3ครั้งหน่วยบน2ครั้งหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 3ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่3 4บวก8เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7ดับที่7นะคะสำหรับสูตรที่4สูตรที่5เป็นสูตรใหม่นะคะ ดับมาแล้ว231งวด สูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่นร้อยบน2ครั้ง10บน3ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง3ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 4ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1และบวกครั้งที่4 8บวก1เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก4 8บวก1เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9ดับที่9นะคะ ครบแล้วนะคะทั้ง5สูตรนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะเราได้เลขดับในงวดนี้นะคะก็คือ ดับที่0ดับที่5ดับที่1ดับที่7นะคะแล้วก็ดับที่9นะคะสำหรับนะคะ ดับ ร้อยบนนะคะ05179นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะติดตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าตัดทิ้งนะคะให้เลือกเล่นไปนะคะอย่างงวดนี้เนี่ยตัวที่แอดชอบนะคะในหลักร้อยนะคะก็จะเป็น0นะคะที่แอดวางไว้นะคะในหลักร้อยนะคะแล้วก็จะมี7นะคะที่ในงวดนี้เนี่ยชอบส่วนตัวนะคะอ้าว7แอดชอบแล้วทำไมแอดถึงเลือกมานะคะเพราะว่ามันเป็นสูตรนะคะที่ ดับระยะยาวนะคะแอดก็เลยนะคะเลือกมานะคะเราไม่รู้นะคะว่า หวยเนี่ยมันจะออกที่ตัวไหนนะคะ ฉะนั้นก็ เอามาลงให้ก่อนนะคะส่วนตัวไหนชนเด่นนะคะก็อย่าตัดทิ้งก็แล้วกันนะคะ เหมือนอย่างงวดนี้เนี่ย ถ้าคู่มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชอบศูนย์นะคะในหลักร้อย แต่ถ้าคี่มาเนี่ยแอดก็ยังมองว่า7เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมาได้นะคะในหลักร้อยนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆทำไม่ชอบนะคะและคิดว่าสามารถนะคะดับผ่านนะคะก็ ให้เลือกนะคะตัด ทิ้งนะคะ หรือว่าจะเลือกเล่นนะคะก็ขึ้นอยู่กับตัวสมาชิกเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ